Stop Loss คืออะไรนะครับ Stop Loss หมายถึงการตั้งจุดขาดทุนบนกราฟครับ ซึ่งเมื่อกราฟวิ่งมาถึงจุด Stop Loss นะครับ หรือนักเทรดจะเรียกกันว่า เอส แอล นะครับ ก็จะทำการปิดออเดอร์นะครับ และให้เราได้รับการขาดทุนที่น้อยลงนั่นเองนะครับ แต่นะครับ Stop Loss ในบางกรณีนะครับ สามารถใช้กั้นหน้าทุนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน มาดูตัวอย่างในการพ่ายแพ้ก่อน ตัวอย่างครับ เรามาถึงตรงนี้ครับ เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านนะครับ เราเลยทำการ sell นะครับ แล้วเมื่อเราทำการ sell สิ่งแรกที่เราต้องวางแผนก็คือในเรื่องของ เอส แอล แล้วก็ ค่อยตามมาก็คือจะเป็นในส่วนของ ที พี หรือว่า Take Profit นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ครับเมื่อเรากด sell เสร็จปุ๊บนะครับ เห็นแนวต้านตรงนี้แล้ว ราคาได้ทำการวิ่งลงมาแล้วนะครับ ใกล้ถึง ที พี แล้วแต่ยังไม่ถึงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นกรณีที่เราไม่ว่างนะครับเนาะอ่าเห็นไหมครับ ราคาดีดกลับขึ้นมาถึง เอส แอล เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ เอส แอล คือมันจะสามารถนะครับตัดขาดทุนให้เรานะครับในโซนตรงนี้ได้นะครับ ดีกว่านะครับ ถ้าในกรณีของบางท่านที่ไม่ชอบตั้ง เอส แอล นะครับ มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ และสุดท้ายก็ต้องมาเทรดแบบแก้ไม้ ซึ่งผมย้ำตลอดว่าการแก้ไม้คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถยอมแพ้ตรงนี้แล้วค่อยหาจังหวะเข้าออเดอร์ใหม่ แบบนี้จะดีกว่านะครับ อันนี้คือการตั้ง เอส แอล เนาะทำให้เราขาดทุนในโซนนี้นะครับ ดีกว่าไปขาดทุนโซนข้างบนนะครับ จะทำให้พอร์ตของเราเสี่ยงขึ้นไปอีกนะครับอ่าทีนี้นะครับในบางกรณีของ เอส แอล นะครับเนาะอย่างที่บอกครับเมื่อ ที พี นะครับมันจะอิงจากราคา เพราะฉะนั้น เอส แอล มันก็จะอิงจากราคาเช่นกัน เช่น เรากด buy ที่ ศูนย์จุดสาม หลอดปกติแล้วนะครับ การตั้ง เอส แอล จะต้องอยู่ข้างล่าง ในกรณีนี้ price หรือว่าราคานะครับได้ทำการขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้น เอส แอล จะอิงจากราคา price นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะตั้ง เอส แอล นะครับในโซนไหนก็ได้ขอแค่อยู่นะครับใต้ราคาหรือว่า price ณปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นสามารถดัน เอส แอล นะครับขึ้นมาอยู่ข้างหน้าทุนได้นั่นเองนะครับ ทีนี้การดัน เอส แอล มาอยู่หน้าทุนมันมีข้อดียังไงนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถการันตีกำไรให้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยการวัดระยะทางจากจุดที่เราออกออเดอร์นะครับมาถึงจุด เอส แอล นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบอกว่าเราสามารถทำกำไรได้ สามสิบห้า อ่า สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะครับเนาะ ถ้ากรณีที่ราคานั้นนะครับวิ่งลงมาชน เอส แอล เรานะครับ แต่ถ้ามันลงมาชนก็คือการการันตีกำไรเราแล้ว อันนี้คือการตั้ง เอส แอล ถ้าราคานะครับขึ้นมาถึง ที พี ได้ก็ดีนะครับ ก็จะทำให้เราได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ แต่ ในกรณีที่เราดัน เอส แอล นะครับขึ้นมาอยู่หน้าราคาหรือเข้ามาเอ้ย ดัน เอส แอล ขึ้นมาอยู่หน้าทุนตรงนี้มันคือการการันตีนะครับว่าเราสามารถได้กำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูเทคนิคนึงนะครับวิธีการหาจุดวางของ เอส แอล คือเราควรที่จะวางตรงไหนได้บ้างนะครับเทคนิคง่ายๆครับให้เราเปลี่ยนจาก candlestick นะครับหรือว่ากราฟแบบแท่งเทียนให้เปลี่ยนเป็น line chart นะครับแล้วเราปล่อยให้ราคามันวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับพอเราปล่อยให้ราคาวิ่งไปขึ้นไปก่อนปุ๊บให้เราสังเกตจุดตรงแง่งตรงนี้นะครับจุดที่มันแหลมๆขึ้นมาให้เราดัน เอส แอล ขึ้นมาตามจุดแง่งตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้ราคาดันขึ้นไปแล้วเราก็หาจุดแง่งถัดไปตรงนี้เราก็ดัน เอส แอล ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหาแง่งต่อไปแล้วก็ดัน เอส แอล ขึ้นมาเรื่อยๆข้อดีครับของการดัน เอส แอล นะครับกั้นหน้าทุนคืออะไรนะครับมันมีโอกาสที่เราจะสามารถ run trend ติดนะครับก็คือปล่อยให้กราฟมันวิ่งไปไกลๆเลยนะครับเนาะดีกว่าที่เรานะครับมาขายหมูนะครับเนาะอันนี้คือการแก้ปัญหาในเรื่องของคนที่ขายหมูบ่อยๆนะครับเนาะปล่อยให้กราฟวิ่งไปก่อนแล้วเราก็ดัน เอส แอล กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอ่ะสมมติว่าเรา buy ที่ราคานี้นะครับเราหาตามแง่งก่อนเลยเห็นไหมครับเจอแง่งตรงนี้ครับปล่อยให้ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับอ่ะขึ้นไปอีกนะครับเราก็วางตรงแง่งเห็นไหมครับถ้าราคามีการดีดขึ้นไปอีกเราก็หาตรงแง่งต่อไปเห็นไหมครับอ่าหรือจะวัดจากจุดต่ำของมันก็ได้เนาะนะครับแล้วก็ถ้าราคาขึ้นไปอีกนะครับเราก็วางแง่งถัดไปนะครับก็หาแง่งถัดไปวางนะครับแล้วก็ถ้าราคาขึ้นไปอีกเราก็วางมันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือการ run trend เนาะนะครับเนาะมันจะ cut ให้เราก็ต่อเมื่อราคามีการดีดตัวกลับลงมาชน เอส แอล นะครับจะทำให้เรานั้นสามารถได้กำไรนะครับวัดจากจุด buy นะครับมาถึงจุดนี้เลยนะครับดีกว่าการที่เรานั้นนะครับ บวกมานิดเดียวแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็มาเสียดายภายหลังนะครับเนาะอันนี้คือวิธีการนะครับอ่าในส่วนของการ buy นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับเป็นส่วนของการ sell บ้างนะครับเนาะเราเปลี่ยนเป็น line chart เหมือนเดิมนะครับปล่อยให้มันวิ่งลงไปแล้วเราก็สังเกตแง่งตรงนี้ครับแล้วเราก็ตั้ง เอส แอล ลงมานะครับอ่าแล้วพอมันลงมาอีกเราก็ดัน เอส แอล ขึ้นมาอีกนะครับอ่าดัน เอส แอล ลงมาอีกนะครับแล้วเราก็ดัน เอส แอล ลงมาเรื่อยๆครับอ่าเห็นไหมฮะ แล้วสุดท้ายราคาก็ดีดกลับลงมานะครับทำให้เรานั้นสามารถทำกำไรนะครับโดยวัดจากจุดที่เราออกออเดอร์ sell นะครับลงมาถึงจุดที่เราตั้ง เอส แอล เลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยนะครับทำไมเราไม่เลือกแง่งตรงนี้นะครับแล้วเลือก เอส แอล นะครับให้มันอยู่ในโซนนี้นะครับคำตอบง่ายๆก็คือเราไม่สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เพราะฉะนั้นการที่เราตั้ง เอส แอล ที่มันใกล้ราคาเกินไปนะครับบางทีมันอาจทำให้เราเสียโอกาสเช่นนะครับราคาวิ่งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะแล้วเรามาเลือก เอส แอล ตรงนี้นะครับสมมุติว่าราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับเมื่อมันใกล้เกินไปนะครับมันมีโอกาสนะครับที่จะ ดีดกลับมาชนกันเห็นไหมนะครับ มันมีโอกาสที่จะดีดกลับมาชนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องตั้งระยะห่างของมันนะครับเนาะอย่าไปชิดมันจนเกินไปนะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคของ เอส แอล แล้วสุดท้ายมันก็มาคัดกำไรให้เราที่ตรงนี้นั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคนี้นะครับไปใช้นะครับในการเทรดได้นะครับ เพราะว่านักเรียนในคลาสส่วนใหญ่นะครับ จะส่งการบ้านมานะครับ แล้วก็ ปิดกำไรนะครับ โดยการที่ชน เอส แอล เป็นกันแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ